ท่านประธาน ที่เคารพ ผมพลตำรวจโท ศานิตย์ มหถาวร สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ จะว่าผิดหวังก็ พูดได้ จะว่าไม่สมหวัง ก็ยิ่งได้ ที่จริงแล้วเนี่ย ผมเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ได้อยู่บนหอคอยนะท่านฮะ คุกคีตีโมงเข้าไปแก้ปัญหา เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ หรือแม้แต่สายตรวจบางครั้งก็ต้องช่วยงานจราจร ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม หลายเรื่องฮะ ผมจะไม่อยากจะพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เมาแล้วขับก็ผิดหวังฮะ แก้ไม่ได้ อุบัติเหตุนี้แก้ไม่ได้นะ แก้ปัญหา พวกดื้อแพ่งดื้ออาญาไม่ได้ ก็ไม่ว่ากันในเมื่อท่านจะยืนยันอย่างนี้ผมก็ไม่ว่าอะไร รวมทั้งหมดสติไม่หมดสติเนี่ย ท่านก็เขียนไปนู่นนี่นั่นอะไร ก็ไม่ได้แก้อะไรกฎหมายฉบับนี้เพราะปกติแพทย์ท่านก็ตรวจอยู่แล้วตามจรรยาบรรณแพทย์ จะหมดสติไม่ตรวจสติเนี่ยท่านก็นั่นอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือการค่าใช้จ่ายท่านบอกว่าให้ สำนักหน่วยชาติตั้งงบอีก มันก็มีปัญหา จริงๆสาธารณสุขรับผิดชอบไปเลยมันก็จบไป แต่ไม่ว่ากันนะเรื่องการทดสอบอะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งมาตราหนึ่งที่ท่าน มาตรา9หรือไงเนี่ย134ผมไม่พูดไม่ได้ฮะ ขอให้ช่วยเลื่อนดูไปที่ประชุมจะได้ดูด้วยกัน เมื่อกี้ท่านคุณหมอ ท่านได้พูดไปแล้ว แต่ท่านไม่เหมือนผมฮะท่านไม่ใช่เป็น ท่านไม่เคยเป็นตำรวจอะท่านไม่เคยไปตั้งด่าน ท่านอาจจะมีความรู้ความเข้าใจของท่านแต่ผมเองเนี่ยไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ ทุกเรื่องผมถ่ายทอดมาจากวิญญาณ จิตวิญญาณของการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ จิตวิญญาณในการที่จะแก้ไขปัญหา ในเชิงปฏิบัติฮะ ท่านประธานครับท่านอยู่บนบัลลังก์เนี่ย ท่านพิพากษาคดีท่านก็เหมือนคนมาชิมมาละ พวกผมกว่าจะหาหลักฐานรวบรวมไปหาให้ท่านเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย ตอนนี้อย่างนี้ท่านนะ ไอ้มาตราเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมถึงกลับไปกลับมา ผมเคยถามกันมาธิการว่าทำไมท่านเอา5ท่านก็บอกว่าท่านเอาซ่องโจรเป็นหลัก ผมก็บอกว่าอดีตเนี่ยมันจับซ่องโจรได้ใช่ไหมปัจจุบันนี้มันจับไม่ได้หรอก กล้องวงจรปิดตั้งเยอะตั้งแยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปเอา ความผิดฐานซ่องโจรมาเป็นหลักในการที่จะเอาเป็นความผิดฐานพยายาม แข่งรถเนี่ย ชาติหน้าตอนสายๆตอน ไม่มีทางอะท่านฮะ กฎหมายออกไปนี้นะใช้ไม่ได้นะให้บันทึกไว้ด้วยนะผมอภิปรายเพื่อบันทึกไว้แล้วส่งให้เพื่อนข้าราชการตำรวจผมไปถามเขาแล้ว ผมเป็นคนชอบถามไงฮะ ท่านทำได้ไหมเนี่ย5 คันเนี่ยผมบอก ไม่ได้หรอกครับนายจะไปจับแมวที่ไหน5 คันเนี่ย แล้วจะไปตั้งบอกว่า5 คันหนีไป3 คันเหลือ2 คันเหลือคันเดียวเนี่ย ผมไม่กล้าหรอกครับที่จะไปทำอย่างนั้นทั้งที่จะเป็นการป้องปราม รักษาความสงบเรียบร้อยรักษาชีวิต ผมว่าบางทีท่านประธานอาจจะต้องได้รับ ผลจากการที่กฎหมายฉบับนี้ออกไปอย่างนั้น ท่านสมาชิกบางท่านที่เป็นการท่านก็มองในเรื่องของตัวบุคคลนะท่านบอกโอ๊ย ก็รายการตำรวจเนี่ยไปบางคนก็ไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องบุคคลหรือเปล่า เหมือนไอ้น้องที่ขับรถอะผมบอกตำรวจทุกคนจะขับรถชน ทางม้าลายหรือเปล่า มันไม่ใช่ท่านประธานครับ เวลาเราออกกฎหมายเนี่ยถามว่าออกไปเพื่ออะไร ออกไปเพื่อป้องกันรักษาความสงบเรียบร้อยรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชนหรือเปล่า ถ้าออกเอามันอย่างเดียวอะ มันทำไม่ได้ครับท่านประธานครับ ท่านลองดูนะฮะ หลังจากกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับเขาบอกว่าไง120บวก120 240กว่าจะออกกฎหมายลูกอะไรอีกเนี่ย ผมอยากจะดูว่ามีตำรวจคนไหนมันจับได้บ้างเนี่ยพยายาม แข่งรถเนี่ยโดยเอาองค์ประกอบความผิด5 คันขึ้นไปเนี่ย ไม่มีทางนะท่านประธานครับ ผมเดิมพันกับท่านประธานก็ได้ผมจะเลี้ยงท่านประธานโต๊ะใหญ่เลยถ้ามีข่าวว่าตำรวจจับ ผู้กระทำผิดฐานพยายามแข่งรถโดยจับรถ ได้5 คันเนี่ย แล้วเอาข้อหาพยายามเนี่ยมันต้องแยกฮะระหว่างพยายามกับแข่งเลย ก็เรียนไว้ด้วยความเคารพครับ อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเราไม่การเอาชนะค้าคานฮะ เราต้องเอาผลประโยชน์ของชาติหรือเปล่าท่านประธานสวมีไว้อย่างนี้ไงท่านครับ ผู้มีความรู้หลากหลายเยอะแยะฮะ ที่มีความรู้ ข้างล่างสภาล่างท่านอาจจะมีความรู้ระดับหนึ่ง แต่สภาบนเนี่ยผมว่าผู้ทรงความรู้ ที่มาจากทุกที่ทุกแห่งแล้วทุกคนตั้งใจทำงานฮะ ทุกคนไม่ได้มีพูดง่ายๆมาโดยชอบไม่ได้ไปทำนู่นทำนี่อะไรเพื่อให้ได้คะแนนเสียงมา เมื่อมาแล้วต้องมาทำงาน ให้แผ่นดิน ฝากเรียนไว้ครับ ท่านจะกลับไปกลับมายังไงผมก็ตามเนี่ย ผมอภิปรายวันนี้เพื่อบันทึกไว้นะพี่น้องตำรวจทั้งหลาย ผมก็ได้เรียนกับท่านแล้วท่านก็มาบ่นให้ผมฟังไว้ทำไมกลับมาอีกได้ข่าวอย่างนี้บอกก็พี่ก็พยายามแล้วเว้ย โทษทีนะฮะแต่มันได้อย่างนั้น ก็เรียนไว้ด้วยความเคารพฮะ ไอ้สิ่งที่เป็นน่าจะทำหลายอย่างเมื่อกี้มีเพื่อนสมาชิกเรื่องทางม้าลายอะไรเนี่ย ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตได้ฮะ ให้กรรมการไปเพิ่มหน่อยท่านจะเด็ดฮะ ไปเพิ่มในตอนข้อสังเกตอะไรก็ตามเนี่ย จะได้แก้ที่จริงเนี่ยข้อสังเกตเนี่ยตั้งแต่ผมอยู่สนช.แล้ว สังเกตไปสังเกตมาก็ไม่ได้ทำสักทีผมเคยอยู่ในกรรมการวิสามัญเนี่ยพรบจราจรฉบับที่ผ่านมาเนี่ย ผมบอกว่า คำว่าทางเมื่อไหร่จะไปเขียนให้ครอบคลุมถึงทางส่วนบุคคลที่เปิดใช้ชั่วคราว เพราะในกฎหมายมันเขียนไว้ ทางส่วนบุคคลที่ใช้ตลอดกาล แต่ชั่วคราวท่านฮะ ปั๊มน้ำมันท่านฮะ ศูนย์การค้าเนี่ยฮะ ปัญหาชกต่อยกันเยอะฮะบางทียิงกันตายเลย ให้เอกชนต่อเอกชนเนี่ยไปตกลงกันเองฮะ เรียกตำรวจไปตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้เป็นเรื่องแพ่งละเมิด ก็กฎหมายมันไม่เขียนไงผมขอเพิ่มเป็นข้อสังเกตว่าทางเนี่ยให้ครอบคลุมด้วย รวมทั้งเมาแล้วเข็นนะฮะ มีเมาแล้วขับใช่ไหมฮะ เมาแล้วขี่แล้วใช่ไหมเมาแล้วเข็นเนี่ยท่านเพิ่มไปหน่อยให้ผมได้ไหม กราบเรียนผู้ท้าด้วยความเคารพด้วยหัวจิตหัวใจปรารถนาดีจริงๆนะท่านขอบคุณครับ